ตอนนี้นะครับน้องภูมินะครับก็กำลังเล่นเพยิมนะครับ น้องภูมิก็เปิดเพลงเล่นนะครับเพยิมนะครับสามารถเปลี่ยนเพลงได้นะครับ นี่น้องภูมิกดเปลี่ยนเพลงนะครับ เพยิมก็จะเป็นรูปคีย์บอร์ดนะครับ ข้างบนก็จะมีเป็นโมบายห้อยนะครับ ตอนนี้น้องภูมิก็เล่นเพลินๆนะครับเปลี่ยนเพลงฟังไปเรื่อยๆนะครับ เพยิมอันนี้ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับ อันละประมาณ อันนี้อันละประมาณ 300-400 บาทนะครับ เพยิมนะครับ น้องภูมิก็กำลังเพลิดเพลินเลยนะครับ ตอนนี้กำลังเลือกว่าจะเปิดเพลงอะไรอยู่นะครับ น้องภูมิถ่ายรูปหน่อยครับน้องภูมิ1 2 3แชะ <laughs> เปลี่ยนเพลงแล้วนะครับ ใครอยากได้มาให้ หนูๆเล่นก็ลองสั่งซื้อใน Lazada ดูนะครับก็มีหลายแบบนะครับ มีไฟกระพริบด้วยนะครับ น้องภูมิก็กำลังเลือกเพลงนะครับ น้องภูมิเปลี่ยนเพลงหน่อยเร็ว นี่ ก็วันนี้น้องภูมิก็มารีวิวเพยิมให้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องภูมิจะมารีวิวของเล่นให้ดูอีกนะครับกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องภูมิด้วยนะครับ น้องภูมิไปแล้วนะ น้องภูมิบ๊ายบายก่อนเร็วน้องภูมิถ่ายรูปก่อนเอ้า1 2 3น้องภูมิ น้องภูมิมองกล้องก่อนเร็วครับน้องภูมิ เอาเพลงหมดแล้วน้องภูมิ น้องภูมิครับ เพลงหมดเพลงหมด น้องภูมิครับอ่ะน้องภูมิถ่ายรูปอ่ะ1 2 3บ๊ายบาย บายครับอาจารย์ ยิ้มเลย อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์หน่อย อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ยิ้มหน่อยครับ อาจารย์ เพลงมันจังเลย